สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League 2022 นะครับ ใน matchday ที่ 6 นะครับ ที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับที่ยิมเนเซียม 1 นะครับ ก็คู่เปิดสนามวันนี้ก็ในกลุ่ม A นะครับ ระหว่างราชภัฏจันทร์เกษมครับพบกับเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ นี่รายชื่อผู้เล่นคนแรกนะครับราชภัฏจันทร์เกษมนะครับประกอบไปด้วยพิพัฒน์ชุ่มเชื้อนะครับผู้รักษาประตูนะครับหมายเลข4บัณฑิตสมิงแก้วครับเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับประกอบไปด้วยหมายเลข1นะครับผู้รักษาประตูภูรินทร์กระจ่างโรจน์ครับหมายเลข7รัชชานนท์ศรีจันทร์นะครับผู้ตัดสินวันนี้นะครับผู้ตัดสินที่1นะครับธีรยุทธ์ลาสมบูรณ์นะครับผู้ตัดสินที่2นนิสรนิรันดร์นะครับผู้ตัดสินบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ผู้ตัดสิน ให้สัญญาณครับเกมเริ่มครับ โยกหาพื้นที่ ยังเก็บได้อยู่ครับชิ่งมาสวยเลยครับจุลจักรบุญมาพาขึ้นมาแล้วให้บัณฑิตสมิงแก้วขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ยิงครั้งแรกของเกมนะครับราชภัฏนครแล้วเป็นประตูเลยครับจากเล่นหมายเลข4นะครับบัณฑิตสมิงแก้วครับ ดูอีกครั้งครับจุลจักรพาขึ้นมาให้บัณฑิตเอี้ยวตัวขวายิงไปเสาแรกนะครับ ภูรินทร์กระจ่างโล่นั้นอ่านไปเสา2นะครับลูกนี้แล้วยังได้ครับ ที่อินแล้วนาที2ลูกนี้ยังติดบล็อกครับจุลจักรบุญมาเก็บได้แล้วพาติดเครื่องขึ้นมา จุลจักรมาลูกนี้แปะโอ้โหชนคานครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับสุดท้ายต้องตัดฟาวเลยครับ ดูครับ ป้ายมาครับลูกนี้ กัปตันทีมครับ วสุธรจะยกข้ามภูรินครับแต่นี่ครับโดนคานปฏิเสธออกมา โอ้โหยืนเรียง4คนครับหลอก1หลอก2หลอก3เป็นบัณฑิตสมิงแก้วขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้สุดยอดครับ เนี่ยครับยิงครั้งที่2ของบัณฑิตสมิงแก้วแล้วเป็นประตูที่2เลยครับ ดูครับ ยิงขวาเนี่ยเน้นมันผ่านกำแพงไปแล้วก็เป็นรูตรงทะลุช่องไปเลยครับกระพัด ไปข้างจะชิงคืนมีพื้นที่แล้วลูกนี้ตวัดมาเอ้าปัดออกมาเข้าทางสุดท้ายได้จิ้มทันครับโอ้โหจุลจักรบุญมา ดูครับ ป้ายมาแล้วเนี่ยครับจังหวะปาดของพิพัฒน์นะครับ จะตามไปตะครุบ นมัสกร จิ้มไม่โดนโอ้โหเต็มข้อเท้าเลยครับลูกนี้ รัชชานนท์ให้จักรพัฒน์ยัดมาโอ้โห สุดท้าย ลูกนี้เหมือนจะสั้นเลยครับแต่นี่ครับซ้ายของจักรพัฒน์ สกัด เกือบผิดเหลี่ยมเข้าประตูแล้วสุดท้ายยังโดนขาพิพัฒน์เด้งออกมาครับวรยุทธ์ออกไปจักรพัฒน์เก็บได้ดีดคืนให้เพื่อนมีพื้นที่ตวัดเข้ามาแล้วโอ้โหติดเซฟพิพัฒน์ครับซ้ายอีกทีหนึ่งจักรพัฒน์ขอลูกนี้เข้าขวาเข้ามาให้นัดยิงยังติดเซฟครับโอ้โห ดูครับจังหวะแรกปัด ปัดมาแล้วมัน เป็นนี่ครับรัชชานนท์ซ้ายยังติดบล็อกครับ แล้วก็เด้งไปเข้าทางจักรพัฒน์ครับ แอคแท็กบอลหนึ่งทีแกหลอกยิงซ้ายก่อนโยกเข้าขวาข้างไม่ถนัดครับหลอกไป2เลยครับ แต่จังหวะจิ้มนี่ครับ ยังไปตรงตัวทางพิพัฒน์นะครับ ต้องดูว่าจะยิงเองไหมครับ จักรพัฒน์มณีกาดครับ สายลูกนี้โอ้โหพิพัฒน์ครับเซฟไว้ครับ ดู จังหวะฟรีคิกนะครับ เล็งอยู่นานครับจักรพัฒน์ ปัดมานี่ครับถูกปัดโดยพิพัฒน์ครับ คืนมาตั้งครับลูกนี้ เอ้าเสียบอลไปแล้ว เข้ากลางมาเรียบร้อยเลยครับรัชชานนท์ครับพังประตูแรกให้พระนครได้ครับ นี่ครับขวางมาแล้วแปลง่ายๆเข้าไปเลยครับรัชชานนท์ศรีจันทร์ แล้วก็สุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เป็นราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ ออกนำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร2-1ครับ เสียลูกเริ่มเล่นครับ จักรพัฒน์ครับทะแยงมามีพื้นที่แล้วโอ้โหต้องชมพิพัฒน์เลยครับเสมดูครับเอี้ยวตัวขวาลูกนี้ครับ ยังไม่ผ่านพิพัฒน์ครับ หมาใหม่ครับ ต้องการประตูตีเสมอครับพระนคร5 นัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับ จักรพัฒน์ซ้ายแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหที่เด็ดของเขาเลยครับแต่ยังไม่แม่นดูครับ คือเนี่ยครับมีเพื่อนวิ่งหลอกแล้วโยก หลอก2คนเลยครับ สายลูกนี้นิดเดียวครับ ยังเก็บได้มาที่จักรพัฒน์มณีกาจักรพัฒน์เข้าซ้ายเหยียบคืนมาแล้วยิงโอ้โหพิพัฒน์ครับ แซะออกไปครับ ดูครับภาพช้านิดเนี่ยครับปลายมือพิพัฒน์ครับ โอ้โห จักรพัฒน์ลูกนี้หลอกยิงให้รัชชานนท์แล้วมีโอกาสยิงขวาโอ้โหบอลชนเสาเด้งออกมาครับจักรพัฒน์ซ้ำอีกทีหนึ่งยังติดบล็อกครับจุลจักรบุญมาสะใจเลยครับเจ้าตัวกัปตันทีมดูลูกยิงของรัชชานนท์นะครับลูกนี้ บอลมันสายด้วยครับสุดท้ายโอ้โห เนี่ยครับ รัชชานนท์ให้จักรพัฒน์ จักรพัฒน์ยังติดบล็อกสองคนโอ้โหลูกนี้ครับมาแล้วจุลจักรบุญมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห3-1ครับ โอ้แก้ตัวได้สำเร็จครับจุลจักรบุญมาหลัง ดูครับนี่ครับไปติด2บล็อกนะครับ อ่านเกมดีเหลือเกินครับจุลจักรบุญมา เล็งด้วยครับโอ้ สปีดต้นนี้คือมีความเร็วอยู่แล้วครับ แปลง่ายๆเข้าไปเลยครับ 30 วินาทีครับ จักรพัฒน์ ยิงทันทีโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับเท้าซ้ายมาแล้วครับจักรพัฒน์มณีกาศครับ โอ้ยิงทะลุมาหมดเลยครับ แล้วเข้าเสียบมุมอย่างสวยเลยครับ ลูกยิงของจักรพัฒน์นะครับ หมดสิทธิ์ที่จะปฏิเสธแล้วครับทางพี่พัฒน์ นี่ครับจ่อไม่ได้ก็ใช้จังหวะยิงไกลครับ แล้วก็เป็นผลด้วยครับ เหลือ5วินาทีรัชชานนท์ให้จักรพัฒน์ ออกมาแล้วจพัสกรยิงติดบล็อกอยู่โลแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเลยครับสะใจเลยครับราชภัฏจันทร์เกษมทำได้ครับ โอ้ เนี่ยครับบัณฑิตสมิงแก้ว man of the match เลยครับวันนี้ทำไป2ประตูครับแล้วก็ จบเกมนะครับ จันทร์เกษมก็เฉือนเอาชนะทางเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไป3-2นะครับ